เมื่อสองสาวขอมาหลบฝนที่บ้านของเขากลางดึก แถมยังยั่วยวนเขาอีกด้วย ผู้ชายทั้งแท่งเจอความน่ารักสุดเซ็กซี่ ใครล่ะจะทนไหว สวัสดีค่ะ พบกับ สปอย Movie วันนี้แอดมีหนังเรื่อง Knock Knock สองพันสิบห้า มาสปอยเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ โดยหนังเปิดเรื่องมาที่เอแวน ชายผู้รักครอบครัว เขามีภรรยาชื่อว่าคาเรน และยังมีสองลิงจอมซน เป็นสักขีพยานในความรักของเขาอีกด้วย วันนี้เป็นวันเกิดของเขา ลูกๆได้มาเซอร์ไพรส์วันเกิดเขาในห้องนอน ในขณะที่ทุกคนกำลังทานข้าวอยู่นั้น ลูอิสได้แวะเข้ามาที่บ้าน เขามารับผลงานศิลปะของคาเรนไปจัดแสดงที่แกลเลอรี่ แต่ผลงานยังไม่แห้งดี ลูอิสจึงบอกไปว่าจะกลับมาขนใหม่ในวันพรุ่งนี้ จากนั้นคาเรนก็ขับรถพาเด็กๆไปเที่ยวทะเลในวันหยุด ซึ่งเอแวนก็ไม่ได้ไปด้วย เพราะว่าเขานั้นมีงานออกแบบที่จะต้องเร่งทำให้เสร็จ และในคืนนั้นเองก็เกิดพายุกระหน่ำลงมาอย่างหนัก ในขณะที่เอแวนกำลังนั่งทำงานอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงเคาะประตู เมื่อเขาไปเปิดประตูออกมาดู ก็พบสองสาวที่เนื้อตัวเปียกปอน เหมือนลูกหมาตกน้ำเลยทีเดียว ทั้งสองสาวมาขอความช่วยเหลือ พวกเธอกำลังจะไปปาร์ตี้ที่บ้านเพื่อน แต่ดันหลงทาง สองสาวจึงบอกว่ามือถือของพวกเธอนั้นเปียกน้ำ จึงอยากจะขอใช้คอมของเขาแชทหาที่อยู่ของเพื่อน และด้วยความที่เป็นคนดี จึงบอกให้สองสาวมาหลบฝนข้างในบ้านก่อน แล้วเขาก็ไปหยิบผ้าเช็ดตัวมาให้พวกเธอ พร้อมกับเอา iPad มาให้ เจเนซิสได้เปิดใช้งาน iPad เบลก็ได้กล่าวชื่นชมเขาว่า เขาเป็นคนดีมากๆ ที่ให้คนแปลกหน้าเข้ามาหลบฝนในบ้านได้ หลังจากที่เจเนซิสได้แชทหาเพื่อน เอแวนจึงเรียกรถแท็กซี่ให้กับสาวๆ โดยรถจะมาถึงประมาณ สี่สิบห้า นาที เนื่องจากมีพายุเข้าและฝนตกหนักมาก พวกเธอจึงอยากอบเสื้อผ้าให้แห้ง เนื่องจากไม่อยากไปงานปาร์ตี้ในสภาพแบบนี้ เอแวนจึงขออาสาเอาเสื้อผ้าของพวกเธอไปอบให้ จากนั้นพวกเขาก็มานั่งคุยกัน สองสาวได้ถามถึงเรื่องภรรยาของเอแวน เขาจึงรู้ได้ว่าเธอไม่อยู่ เพราะพาลูกๆไปเที่ยวทะเลในช่วงวันหยุด ส่วนเขาไม่สามารถไปได้เพราะมีงานด่วนที่ต้องเร่งทำ เอแวนได้ถามไปว่าพวกเธอทำงานอะไร และเขาก็ได้รู้ว่าสองสาวนั้นทำงานแอร์โฮสเตส และสาวๆก็เริ่มพูดคุยกับเอแวนถึงเรื่องบนเตียง พวกเธอเล่าให้ฟังเรื่องการมีความสัมพันธ์แบบหมู่ ว่ามันสุดยอดขนาดไหน และสองสาวก็พยายามที่จะเข้าถึงเนื้อถึงตัวของเอแวน แต่ด้วยความที่เป็นคนดีของเขา เขาจึงพยายามเดินออกห่างพวกเธอ เจเนซิสก็ได้ขอตัวเข้าห้องน้ำ ในระหว่างนั้นเบลจึงขอให้เอแวนเปิดเพลงให้เธอฟัง แล้วเธอก็เริ่มเต้นยั่วยวนเขา ซึ่งก็ได้ผลไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ในขณะนั้นแท็กซี่ก็ได้ขับรถมาถึงพอดี เบลจึงบอกว่าเธอจะไปตามเจเนซิสมา ส่วนเอแวนก็เอาเสื้อผ้ามาให้กับพวกเธอที่หน้าห้องน้ำ แต่สองสาวก็ไม่ยอมออกมาจากห้องน้ำสักที เอแวนจึงตัดสินใจ เดินเข้าไปและเอามือปิดตาไว้จนไปพบเข้ากับสองสาวที่ใส่ชุดวันเกิดและเข้ามาจู่โจมเขาทันทีพอตกรุ่งเช้าหลังจากที่เสร็จกิจกรรมเมื่อเอแวนตื่นขึ้นมาเขาก็คิดว่าสองสาวนั้นคงออกจากบ้านไปแล้วแต่เมื่อเขาเดินมาที่ห้องครัวก็ต้องตกใจพอเห็นพวกเธอกำลังนั่งกินอาหารอย่างอร็ดอร่อยจนเลอะเทอะไปหมดสองสาวมีท่าทีเปลี่ยนไปจากเมื่อคืนเอแวนจึงขออาสาจะขับรถไปส่งพวกเธอตอนนั้นเองภรรยาของเขาก็ได้โทรเข้ามาพอดีเขาจึงรีบวิ่งไปที่หน้าบ้านเพื่อรับโทรศัพท์หลังจากที่วางสายแล้วเอแวนก็หมดความอดทนที่จะพูดจาดีๆกับสองสาวเขาจึงขับไล่พวกเธอออกจากบ้านแต่พวกเธอกลับไม่ยอมออกไปแถมยังเล่นสนุกขีดเขียนงานศิลปะของภรรยาของเขาอีกด้วยทำให้เอแวนโมโหอย่างมากและคิดจะโทรแจ้งตำรวจเจเนซิสจึงขู่ไปว่าถ้าเขาคิดจะแจ้งตำรวจก็ระวังจะโดนคดีพรากผู้เยาว์นะเอแวนจึงเริ่มลังเลจึงถามสองสาวกลับไปว่าไหนพวกเธอบอกว่าพวกเธอเป็นแอร์โฮสเตสไม่ใช่หรอสองสาวจึงบอกไปว่าพวกเธอเลียนแบบมาจากในหนังน่ะเอแวนจึงเสนอเงินให้กับพวกเธอแต่ดูเหมือนว่าพวกเธอไม่ได้ต้องการเงินเลยสักนิดจู่ๆเสียงออดหน้าบ้านก็ดังขึ้นเมื่อเอแวนไปเปิดประตูก็พบเข้ากับวิเวียนเธอมาทำกายภาพบำบัดให้กับเขาเพราะเขาได้รับบาดเจ็บที่หัวไหล่ แต่แล้วเจเนซิสก็เดินออกมาพร้อมกับแสดงตัวว่าเธอมีความสัมพันธ์กับเอเวนแล้วนั่นจึงทำให้วิเวียนไม่พอใจคิดว่าเอเวนนั้นนอกใจคาเรนเธอจึงรีบเดินออกบ้านไปทันทีนั่นจึงทำให้เอแวนเริ่มสติหลุดและเกือบจะฆ่าเจเนซิสเขาจึงหมดความอดทนกับเธอเขารีบโทรแจ้งตำรวจบอกว่าบ้านนั้นถูกบุกรุกเจเนซิสจึงรีบกดวางสายทันทีและขอให้เขาขับรถไปส่งพวกเธอที่บ้านเพื่อนเอแวนจึงขับรถไปส่งสองสาวเพราะอยากจะจบเรื่องบ้าๆพวกนี้สักทีแต่ทว่าบ้านที่เขาขับไปส่งพวกสาวๆนั้นแท้จริงแล้วไม่ใช่บ้านของเพื่อนพวกเธอเลยเมื่อกลับมาถึงบ้านเขารีบเก็บกวาดบ้านทันทีและในคืนนั้นเองขณะที่เอแวนกำลังนั่งทำงานอยู่นั้นจู่ๆรูปของครอบครัวก็ตกลงมาแตกเขาจึงรีบก้มเข้าไปเก็บแต่ทันใดนั้นเองเจเนซิสก็ได้แอบย่องเข้ามาข้างหลังและฟาดเขาจนสลบไปพอเอแวนตื่นขึ้นมาเขาก็พบว่าตัวเองนั้นถูกมัดเอาไว้กับเตียงเขาพยายามซ่อนมือถือเอาไว้ไม่ให้สองสาวนั้นเห็นจากนั้นเบลก็ใส่ชุดลูกสาวของเขาเข้ามาเอแวนพยายามพูดเกลี้ยกล่อมให้พวกเธอแก้มัดให้แต่แล้วคาเรนก็โทรเข้ามาทำให้สองสาวรู้ว่าเขานั้นซ่อนโทรศัพท์เอาไว้พวกเธอจึงขู่เขาว่าจะวิดีโอคอลให้กับเมียของเขาได้ดูเอแวนจึงบอกไปว่าเขาจะยอมทำทุกอย่างที่พวกเธอต้องการเจเนซิสจึงหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอขณะที่เบลกำลังเล่นตำครกกับเอแวนแล้วเธอก็เดินออกไปหาอะไรกินที่ห้องครัวด้วยความที่ผ้ามัดมือของเอแวนนั้นไม่ค่อยแน่นหนาสักเท่าไหร่เขาจึงใช้จังหวะนี้ตบเบลคว่ำไปและรีบแก้มัดผ้าที่ขาออกทันทีจากนั้นก็รีบพุ่งตรงไปเพื่อจะจัดการกับเจเนซิสแต่เขาก็พลาดท่าถูกเธอเอาส้อมแทงที่หัวไหล่เขาให้ซึ่งเป็นแผลที่เขาเพิ่งผ่าตัดมาไม่นานเอแวนเจ็บปวดอย่างมากจนสลบไป พอเขาได้สติขึ้นมาก็พบว่าเขาถูกมัดไว้กับเก้าอี้ สองสาวบังคับให้เอแวนเล่นเกมทายปัญหา ถ้าเขาไม่ยอมเล่นเกม หรือว่าเขาตอบผิด เจนนิเฟอร์จะเปิดเพลงเสียงดังสนั่น จนเขาทนไม่ไหว เอแวนจึงยอมเล่นเกมกับเธอ เพราะไม่มีทางเลือก ในขณะที่พวกเธอกำลังเล่นเกมอย่างสนุกสนานกันอยู่นั้น อยู่ๆ ก็มีเสียงคนกดกระดิ่งหน้าบ้าน ลูอิสได้มาเอาผลงานศิลปะของคาเรนไปจัดแสดง เบลจึงรีบเอาเอแวนไปซ่อน ซึ่งเจเนซิสก็รีบไปเปิดประตู และบอกกับลูอิสไปว่า เธอนั้นเป็นหลานสาวของเอแวน สองสาวต้อนรับเขาเป็นอย่างดี ลูอิสเข้ามาดูรูปปั้นศิลปะ ก็พบว่ามันได้รับความเสียหายอย่างแรง ทำให้เขาตกใจอย่างมาก จนหายใจไม่ออก และโรคหอบหืดของเขาก็กำเริบ จนต้องพ่นยา ในขณะนั้นเองลูอิสได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังออกมาจากในบ้าน สองสาวจึงรีบกันเขาเอาไว้ และแอบเอายาในกระเป๋ากางเกงของเขาออกมา ลูอิสตามเสียงนั้นไป จนได้พบเขากับเอแวนที่ถูกมัดเอาไว้ ในขณะที่ลูอิสจะแก้มัดให้กับเอแวนนั้น เขาก็ได้เห็นสองสาวกำลังทุบงานศิลปะของคาเรนอย่างสนุกสนาน ลูอิสจึงคิดจะไปหยุดพวกเธอ แล้วเขาค่อยไปช่วยเอแวน แต่อาการหอบหืดของเขาก็กำเริบขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่มียา เพราะยาของเขานั้นอยู่ที่เจเนซิส สองสาวโยนยากันไปมา ลูอิสวิ่งไล่จนลูอิสนั้นล้มลื่น หัวไปกระแทกกับปูน จนนอนแน่นิ่งไป จากนั้นพวกเธอก็ได้นำกระดาษหนังสือพิมพ์มาแปะทั่วร่างของลูอิสและทำให้เขาเป็นรูปปั้น แล้วใช้มือถือของแวนนั้นส่งข้อความไปหาลูอิสสร้างหลักฐานว่าพวกเขานั้นทะเลาะกัน แล้วสองสาวก็จับเอแวนมานั่งเล่นเกมทายปัญหาต่อ เอแวนพยายามบอกสองสาวไปว่าเขาเป็นคนดี เป็นพ่อที่ดี แต่สองสาวก็ไม่เชื่อ เพราะถ้าเอแวนเป็นคนดีจริงๆ คืนนั้นคงไม่ควบพวกเธอทั้งสองคนในคืนเดียวกันหรอก แล้วสองสาวก็ยังบอกไปอีกว่าพรุ่งนี้พวกเธอจะฆ่าเขา เอแวนเริ่มโวยวายและบอกว่าเมื่อคืนเขาช่วยพวกเธอเอาไว้นะ ทั้งให้ที่หลบฝน ทั้งโทรเรียกรถแท็กซี่ให้ แต่เป็นเพราะพวกเธอต่างหากที่เขาจู่โจมเขาจนทนไม่ไหว ทั้งสองสาวก็ไม่สนใจในสิ่งที่เขาพูดเลย และออกไปขุดหลุมที่สวนหลังบ้าน และในตอนนั้นเอง เอแวนก็เหลือบไปเห็น iPad เข้า เขารีบใช้เท้าเปิด iPad สั่งการโทรออกหาภรรยาทันที แต่ทว่าสองสาวกลับดันมาเห็นเขาพอดี พวกเธอทำท่าเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนกับที่เอแวนกำลังเล่นกับลูก ทำให้เขารู้ได้ทันทีว่าสองสาวนี้วางแผนเอาไว้ตั้งแต่แรก พวกเธอได้ตัดผมของเขาออกจนสั้น พร้อมกับทำลายข้าวของในบ้านอย่างสนุกสนาน จนโถเก็บปืนนั้นร่วงลงมา เจเนซิสจึงเอาปืนจ่อเอแวน แล้วบอกให้เบลแก้มัดให้เขา พวกเธอให้เวลาเอแวน สามสิบ วิเพื่อหาที่ซ่อน ถ้าก่อนรุ่งเช้าพวกเธอหาเขาไม่พบ พวกเธอจะจากไปทันที เอแวนจึงใช้จังหวะนี้รีบวิ่งหนีออกจากบ้าน แต่ถ้าว่าขาเจ้ากรรมดันไปสะดุดเข้ากับเหล็กจนล้มไป ทำให้เจนิซิสตามมาจับตัวเขาไว้ได้ทัน พอตกรุ่งเช้าเวลาที่พวกเธอจะต้องกำจัดเอแวนก็มาถึง สองสาวได้พาเขาไปที่หลุมที่ได้ขุดเอาไว้ พร้อมกับเอาดินฝังเอแวนไว้จนเหลือแต่หัว แต่เกมยังไม่จบแค่นั้น เจนิซิสให้โอกาสเอแวนเป็นครั้งสุดท้าย ให้เขาโทรไปหาคาเลน ให้เขาสารภาพทุกอย่างที่เขาทำกับพวกเธอในคืนนั้น ซึ่งเอแวนเองก็ตกลง เมื่อสองสาวต่อสายให้เขาพูดคุยกับคาเลน เขาจึงรีบบอกให้คาเลนโทรแจ้งตำรวจทันที โดยที่ไม่รู้เลยว่าเจนิซิสได้แอบตัดสายทิ้งตั้งแต่แรกแล้ว และแล้วก็ถึงเวลาเจนิซิสได้นำหินมาฟาดเข้าไปที่พื้นอย่างแรง ความจริงแล้วพวกเธอไม่ได้คิดจะฆ่าเขาเลย ทั้งหมดมันเป็นแค่เกมเท่านั้น สองสาวบอกว่าในตอนแรก พวกเธอคิดว่าเขาปฏิเสธ แต่ที่ไหนได้ พวกผู้ชายมันก็เหมือนกันหมดทุกคน ไม่เคยมีผู้ชายคนไหนปฏิเสธพวกเธอเลย แล้วเจนิซิสก็ได้โพสต์คลิปลับที่ถ่ายเอาไว้ ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเอแวน ก่อนที่พวกเธอจะเดินจากไปและเคาะประตูบ้านของคนอื่น แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงที่คาเลนและลูกๆ เปิดประตูเข้ามาจะเอกกับบ้านที่รกมาก เป็นไงบ้างคะสำหรับหนังเรื่องนี้ สนุกปนตื่นเต้นกันทั้งเรื่อง ไม่รู้เลยว่าสองสาวนั้นต้องการอะไรกันแน่ ถ้ามีสาวๆน่ารักน่ารักมาเคาะประตูหน้าบ้านของเพื่อนๆตอนดึกๆ แล้วเข้าจู่โจมเปิดเกมลุก เพื่อนๆจะอดใจไหวไหมคะ สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แอดขอฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กันด้วยนะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ